สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูการติดตั้งเหล็กโครงคร่าว และติดตั้งไม้ฝาเฌอร่ากันนะคะ เหล็กที่เรานำมาทำการติดตั้งโครงคร่าวนะคะ ก็จะเป็นเหล็กกล่องขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ตัวเสาบ้านนะคะก็จะเป็นเสาเหล็ก ขนาดระยะห่างของเหล็กโครงคร่าวนะคะก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ช่องละแปดสิบเซนติเมตรนะคะ ส่วน ทั่วไปนะคะ ถ้ามีงบหรือมีเหล็กพอนะคะ ก็จะ ใส่ช่องหนึ่งประมาณห้าสิบเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะวัดระยะ สำหรับติดตั้งไม้ฝานะคะ ความห่างของไม้ฝานะคะที่วางซ้อนขึ้นไปนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตรค่ะ หรือจะทำสิบสามเซนติเมตรนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหารลงตัวพอดีกับช่องหรือไม่นะคะ การขีดเส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะขีด ไปจน สุดมุมที่เราจะทำการติดตั้งไม้ฝานะคะ เมื่อวัดระยะความกว้างของแผ่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะวัดความยาวของตัวบ้านค่ะ ความยาวของตัวบ้านนะคะ ก็เกือบสี่เมตรค่ะ เราก็จะใช้ไม้ฝานะคะ เป็นแผ่นเดียวค่ะ ความยาวของไม้ฝาที่เราซื้อมานะคะ ก็จะยาวสี่เมตรค่ะ ก็จะเป็นไม้ฝาของดูร่าวันนะคะ หน้ากว้างหกนิ้วยาวสี่เมตรนะคะ เฉลี่ยแผ่นหนึ่งนะคะ ก็จะตกอยู่ที่แผ่นละหนึ่งร้อยสิบสองบาทค่ะ ในส่วนขั้นตอนการติดตั้งนะคะ เราก็จะทำการวัดระยะความยาวของช่องที่เราจะติดตั้งไม้ฝานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการ ตัดแผ่นให้พอดีกับ ช่องห่างของตัวบ้านนะคะ แล้วก็ทำการ ยิงน็อตยิงสกรูแผ่นแรกทันทีค่ะ น็อตสกรูสำหรับยิงไม้ฝาเฌอร่านะคะ ก็จะมีความยาว หนึ่งนิ้วค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นสองชั้นค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะทำการก่ออิฐขึ้นไปสี่ก้อนค่ะ ความสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ จากนั้นก็จะทำการติดตั้งไม้ฝาเฌอร่าแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านหน้าของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีการติดตั้งไม้ระแนงไว้เยอะเหมือนกันนะคะ งบประมาณการสร้าง บ้านสองชั้น ความกว้างสี่เมตรคูณสิบเมตรแบบนี้นะคะเฉลี่ย ค่าแรงและค่าอุปกรณ์นะคะ ก็จะตก เกือบ สองแสน บาทนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องค่ะ การติดตั้งไม้ฝานะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะทำการวัดแผ่นไม้ฝาทุกแผ่นเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการตัดด้วยหินเจียลูกหมูนะคะ ตัวใบตัดนะคะก็จะเป็นใบตัดกระเบื้องขนาด สี่ นิ้วนะคะ เวลาตัดนะคะต้องตัดด้วยความระมัดระวังค่ะ ตัวฝุ่นของ ไม้ฝานะคะก็จะมีอันตรายต่อสุขภาพค่ะ ก็ต้องสวมแมสทุกครั้งนะคะ ส่วนช่องด้านในนี้นะคะ ระยะห่างของแผ่น สิบสอง เซนติเมตรค่ะ ส่วนเหล็กกล่อง หนึ่งนิ้วครึ่งคูณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ เส้นละ ห้าร้อย กว่าบาทค่ะ ความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ เราสามารถนำซิลิโคนมายิงปิดได้ค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีรอยตัดทุกแผ่นค่ะ ส่วนฝุ่นนี้นะคะเราสามารถนำผ้าชุบน้ำเช็ดออกได้ค่ะ การยิงน็อตสกรูนะคะ เราก็จะทำการยิง ด้านบนของแผ่นนะคะ ต่ำลงมาไม่เกิน สอง เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะวางแผ่นทับลงมานะคะ เราก็จะมองไม่เห็นหัวน็อตหรือหัวสกรูค่ะ นี่นะคะเราก็จะวางแผ่นลงมาลักษณะแบบนี้ค่ะ จะไม่เห็นหัวน็อตสกรูของเรานะคะ ส่วนค่าแรงนะคะ แม่น้องซันก็จะคิดเหมารวมไป ทั้งหลังนะคะหลังนี้นะคะก็จะเหมา ทั้งงานขึ้นโครง มุงหลังคาติดตั้งไม้ฝาไม้ระแนงและทำห้องน้ำนะคะ ราคาก็หลายหมื่นบาทอยู่เช่นกันค่ะระยะเวลาการทำนะคะก็ใช้เวลาไปประมาณ เกือบ ยี่สิบ วันค่ะ วิธีการยิงน็อตสกรูนะคะ น็อตของเรานะคะก็จะอยู่ห่างจาก ขอบแผ่นด้านบนนะคะไม่เกิน สอง เซนติเมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะไม่ได้ติดตั้งหน้าต่างค่ะ เจ้าของบ้านทำการติดแผ่นทึบหมดนะคะ ส่วนด้านบน บริเวณใต้หลังคานะคะ ก็ติดตั้งไม้ฝาเช่นกันค่ะ ใช้เหล็กกล่องขนาด หนึ่ง นิ้วคูณ สอง นิ้วนะคะ ติดตั้ง ตัวส่วนของเหล็กโครงคร่าวค่ะ ตัวปลายของเหล็กจันทันนะคะ มี ช่องว่างสามารถนำแผ่นมาปิดให้เรียบร้อยได้ค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ